หนึ่งนาทีกับกปถ.
สัญลักษณ์ของหน้าปัด ถ้าสังเกตให้ดีจะมีสามโทนสี คือแดง เหลือง เขียว ซึ่งความหมายของสีก็เหมือนกับไฟสัญญาณจราจร เป็นความหมายตามหลักสากล สีแดงคืออันตราย สีเหลืองให้ระวัง และสีเขียวคือปลอดภัย โดยแต่ละสีจะแตกต่างกันไป เช่น สัญญาณไฟเตือนสีแดง หมายถึงการเตือนการเกิดปัญหาของระบบหรืออุปกรณ์ที่มีความเสี่ยงจะเกิดอันตราย หากยังใช้งานอุปกรณ์นั้นอยู่ ควรหยุดรถเพื่อตรวจสอบปัญหา หรือนำรถเข้าศูนย์บริการ สัญญาณไฟเตือนสีเหลืองหรือสีส้ม หมายถึงการเตือนการเกิดปัญหาของระบบหรืออุปกรณ์ เตือนให้ระวัง แต่ยังสามารถใช้งานได้อยู่ เมื่อมีเวลาควรนำรถเข้าไปตรวจสอบที่ศูนย์บริการ และสัญญาณไฟเตือนสีเขียวหรือสีฟ้า หมายถึงการเตือนสถานะการทำงานของระบบหรืออุปกรณ์ที่ใช้งานอยู่ สามารถใช้งานได้ปกติ เวลาขับรถอย่าลืมสังเกตสีของไฟสัญลักษณ์บนหน้าปัดกันนะครับ เผื่อมีอะไรขัดข้องจะได้รีบแก้ไขให้ทันท่วงที
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม